ครราชสีมาครับ
นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พี่ๆที่เป็น สื่อมวลชนขยับมาได้เลยนะคะและหัวหน้าส่วนราชการและแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนั่งได้เลยนะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวเราจะเปิดเวทีกันอย่างเป็นทางการนะคะให้กับทุกท่านค่ะและตอนนี้สำหรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะท่านสยามสิริมงคลกำลังเดินทางมาถึงแล้วด้วยนะคะจอดรถอยู่เดี๋ยวจะกำลังเข้าสู่ภายในงานเพราะฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตท่านใดจะต้อนรับได้เลยแต่ว่าถ้าท่านใดที่อยากจะมากับหัวหน้าส่วนนั่งได้เลยนะคะพอท่านมาถึงปั๊บเราจะทำพิธีการการเปิดงานอย่างเป็นทางการเพราะว่าเนื่องด้วยถ้าหากว่ากินเวลากันนานเกินไป
ครับผม
ในการซื้อสินค้าในการเยี่ยมชมพื้นที่เทศกาลต่างๆก็จะช้าลง
ได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะว่าเราอยากให้ทุกท่านได้ไปเดินดูบูธได้ไปเดินชมไม่ได้มีเพียงแค่การจำหน่ายจ่ายสินค้าเรามีการโชว์ความเป็นวัฒนธรรมโชว์ความเป็นวิถีของชาวไทยยวนให้ทุกท่านได้เห็นกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวขออนุญาตให้คุณน้องได้ต้อนรับสักนิดนึงสำหรับนะคะแขกท่านผู้มีเกียรติของเราอาจจะอยู่ณบริเวณงานก็ดีหรือว่าอาจจะไปต้อนรับนะคะท่านประธานแต่หลักๆแล้วยังไงก็ต้องต้อนรับเพราะว่าท่านช่วยเหลือต้องบอกว่าหลายอย่างเลยทีเดียวในงานนี้ค่ะ
ครับผมต้องขอต้อนรับนะคะท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่ได้กรุณามาเป็นส่วนหนึ่งในพิธีสำคัญเลยของพวกเรานะครับวันนี้กับพิธีเปิดถนนสายวัฒนธรรมไทยยวนนะครับ 18 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งอีกสักครู่ครับท่านประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านสยามสิริมงคลนะครับจะได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดประกอบไปด้วยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านรองผู้ว่าราชการชรินทร์ทองสุขนะครับท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาคุณสินีนาถทองสุขนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต3ครับท่านประเสริฐจันทรรวงทองนะครับท่านที่ปรึกษาประจำคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมและสาธารณสุขสภาผู้แทนราษฎรท่านรองศาสตราจารย์ดร.จุรีพรเมคินไกรราชนะครับท่านปลัดจังหวัดนครราชสีมานะครับท่านวิจิตรกิจวิรัตน์นะครับท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนครราชสีมาท่านกิติศักดิ์ธีรวัฒนาครับท่านรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านสิริพงษ์มกรพงศ์นะครับท่านสภาขออภัยครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาเขต2ครับท่านเลิศชัยธนประสาทครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาท่านชัยนันท์แสงทองท่านนายอำเภอสีคิ้วนะครับท่านสมชายอัมพันการท่านนายกกิ่งกาชาดอำเภอสีคิ้วท่านอรนุชอัมพันการนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองสีคิ้วท่านปรีชาจันทรรวงทองท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดนครราชสีมาท่านเอ็มออนศรีกงพานนะครับท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมาท่านสมเกียรติตันดิลกตระกูลท่านรองนายกเทศมนตรีนครราชสีมาท่านชัชวาลวงจรและท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอสีคิ้วท่านทรงสมัครจันเทพครับผมต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยนะครับ
ในช่วงนี้นะคะหลายๆคนกำลังถ่ายภาพในการต้อนรับแล้วก็ไปเยี่ยมชมนะคะตามที่ต่างๆค่ะต้องขอต้อนรับเข้าสู่นะบริเวณงานของเราแล้วก็เข้าสู่ในงานของเรารวมไปถึงวันนี้เรามีพี่น้องนะคะชาวต่างชาติต่างประเทศได้มาเยี่ยมเยียนกันด้วยก็ต้องขอกล่าวต้อนรับสามารถที่จะมาร่วมงานแล้วเขารู้สึกว่าเขาอบอุ่นใจเขามีความสุขมากค่ะที่ได้เห็นอัตลักษณ์นะคะของความเป็นไทยยวนสีคิ้วแล้วก็ถามด้วยว่า ผ้าที่เราทำอยู่ตอนนี้เนี่ยมันเป็นการใช้เครื่องจักรหรือเปล่าเพราะมันสวยงามมากเรามีการอธิบายพูดคุยกับเขาไปนะคะก็จะมีหลายท่านเลยค่ะมาจากสหรัฐอเมริกานะคะหรือว่าหลายๆท่านก็จะมาจากทางด้านของนะคะ ที่เยอรมันอ๋อใช่ค่ะเยอรมันก็มานะคะพอมาถึงปั๊บคือก็มีการพูดคุยกันแล้วเขาก็รู้สึกว่า โอ้โหกว่าจะได้แต่ละผืนแล้วทำไมเราขายราคานี้บางที่เนี่ย1 2 ตะกอ3 ตะกอ4 ตะกอจริงๆทรายจะบอกว่าถ้าได้ไปดูเขาทำบางคนเดินไปแล้วบอกว่า300ได้ไหม อุ้ยขออนุญาตเถอะค่ะ ผืนหนึ่งอ่ะ เอาสัก 3,000 เนี่ย
ครับ
จริงๆนะเพราะมันไม่ได้ง่ายมันไม่ใช่เครื่องจักรนะคะมันเป็นการทอมือล้วนๆกว่าเขาจะได้มาอย่างที่ทรายสวมใส่อยู่อย่างนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นผ้าที่สามารถนำมาห่มได้แล้วก็มีลวดลายที่สวยงามมีเป็นช้างชมจันทร์
อืม ครับ
ม้าชมจันทร์นะคะแล้วก็มีลายหงส์
อืม เขาเรียกว่าเป็นลายอัตลักษณ์เป็นลายเอกลักษณ์ของผ้าที่นี่เลย
แต่ว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะ
ครับผม
อย่างบ้านคดอย่างเงี้ยนะคะถนนคดเนี่ยก็ไม่เหมือนใคร
อืม ครับ
ของแม่ปราณีตก็ไม่เหมือนใคร
อืม
นะคะหรือจะเป็นทางด้านของนะคะบ้านตลาดอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เหมือนใครคือไม่ซ้ำกันเลยไทยทำบ้านตลาดไทยยวนไม่ซ้ำเลย
ครับผม
แล้วก็มีทางด้านของนะคะเนี่ย บายอารี
อ่า
ผ้าไทยก็ไม่ซ้ำ
ครับ ครับผม
นะคะคือทุกอย่างแต่ละที่เนี่ยเขาจะมีอัตลักษณ์พิเศษของเขาโนนกลุ่มก็ดีนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือต้องบอกว่าแต่ละที่มีความพิเศษของเนื้อผ้าและก็ลวดลายด้วยนะคะ
อืม ครับ นะฮะนี่คืออีกหนึ่งความพิเศษเลยนะครับกับเขาเรียกว่าเป็น ความเขาเรียกวิถีชาวบ้านที่ได้มาถ่ายทอดกันมาเรื่อยๆแล้วก็มีการพัฒนากันมาเรื่อยๆทำให้เห็นถึงความแพงพูดง่ายมันคือความแพงที่ประเมินมูลค่าไม่ได้ครับ
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะนะคะในช่วงนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ ตอนนี้ท่านเดินทางเข้าสู่ในงานกำลังเยี่ยมชมตามบูธกิจกรรมด้วยนะคะ ต้อนรับสำหรับทุกท่านนะคะวันนี้เรามีการสาธิตให้ทุกท่านได้ทานกันแล้วก็ย้อนวันวานเพราะว่าการ กวนข้าวยาคูเนี่ยเราไม่ได้ทำกันมาประมาณ 3-4 ปีแล้วด้วยโควิดด้วย
ถูกต้องครับ
นะคะมันก็เลยทำให้เราไม่ได้จัดในเรื่องของพิธีกรรมต่างๆหรือว่ากิจกรรมต่างๆนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยวันนี้เราทำพิเศษให้กับทุกท่านนะคะจากบ้านยวนของเราด้านข้างเนี่ยแหละค่ะก็มีการบรรจงทำกันให้ทุกท่านได้ชมกันแล้วก็บางคนก็มาร่วมกันช่วยกัน
ถ้าให้คุณทรายทำคุณทรายทำได้ไหมฮะ
ยาก
คุณทรายเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนทุกที่
เป็นคนทุกที่เอาเป็นว่าถ้าให้ทำทำได้ไหมฮะ
ทำได้แต่มันยาก
จะอร่อยไหมล่ะ
อะไรไม่เท่าที่นี่
<laughs>
ต้องเป็นที่นี่เท่านั้น
เออ
เป็นที่นี่เท่านั้นค่ะ
น้ำหนักมือน้ำหนักอะไรทุกอย่างคือมันต้องแบบความเชี่ยวชาญความชำนาญ
ถู
ในการทำนะฮะแล้วก็ความ รักใช้หัวใจลงไป
กต้อง ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะเป็นสูตรแบบดั้งเดิมก็ชิมทานกันได้เพราะว่าเรามีการจัดเบรกนะคะมอบให้กับทุกท่านนะคะลองรับไว้ให้กับทุกท่านทั้งเครื่องดื่มแล้วก็ในเรื่องของขนมอาหารต่างๆนะคะก็ลองชิมลองทานกันได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นแล้ววันต่อไปก็จะมีการสาธิตเช่นเดียวกันสำหรับการสาธิตของเรานะคะก็จะมีทั้งการทำกระทงเทียนนะคะแล้วก็พร้อมด้วยการทำกระยาศาสตร์แล้วก็ทอผ้าจะทอทุกวันเลยวันสุดท้ายก็จะมีการทอผ้าและพร้อมด้วยยังมีการทำนะคะเป็นสูสี
ครับ อืม
บางคนสูสีแบบเอ๊ะคืออะไรมันเหมือนชูชีมันเหมือนอะไร
นั่นน่ะสิ
สูสีนั่นก็คือเหมือนทอดมันหมูบ้านเรานี่แหละ
ครับผม
แต่เรียกว่าเป็นสูสีอันนี้คือถ้าพี่เลี้ยงนางงามอยู่เนี่ยเก็บรายละเอียดได้เลย
ได้เลยนะมันเป็นอาหารพื้นบ้าน
ถูกต้องนะคะ
นะครับของที่นี่นะฮะอ่านออกเสียงว่า
สูสี
สู่สี่
นะคะ
เชื่อว่าคุณทรายทานมาแล้วด้วย ทานมา
อร่อย
มันคือทอดมันหมูที่แบบว่าคล้ายๆ
คล้ายๆแต่จริงๆต้องบอกเขามีส่วนผสมที่แตกต่างไปไม่เหมือนที่ไหนแน่นอนนะคะกับสูสี
ต้องลองครับต้องลอง
ต้องลองนะคะแล้วก็ยังมีการทำข้าวเปียงแต่ว่าถ้าเป็นภาคกลางเขาก็จะเรียกว่า ขนมลิ้นหมา
ครับผม
นะคะขนมลิ้นสุนัข
อืมลิ้นหมานั่นแหละฮะ
เนาะ
<laughs> อย่าว่าไม่สุภาพแต่คือเขาเรียกอย่างนี้จริงๆ
อ๋อขนมแต่ว่าจริงๆที่นี่เขาเรียกชื่อเฉพาะจำเพาะเลยก็คือเป็นข้าวเปียง
ครับ อืมข้าวเปียก
อร่อยเดี๋ยวได้ทานแล้วก็นำมาแจกให้ทุกท่านได้ทานไม่มีการคิดสตังค์แล้วก็ไม่มีการจัดจำหน่ายนะคะให้ทานฟรีได้เลยนะคะ
ครับ ทีนี้ในส่วนของกิจกรรมที่ทำโชว์ทำนู่นนี่นั่นประกวดจะเกิดขึ้นประมาณกี่โมงครับคุณสายในวันพรุ่งนี้
สำหรับการประกวดเริ่มต้นทุกๆการประกวดนะคะ 18 นาฬิกาเป็นต้นไปสามารถมาประกวดกันได้แต่ว่าลงทะเบียนก่อนในช่วงเวลาประมาณ 17 นาฬิกาค่ะ
เขาเรียกว่าแดดร่มลมตกอากาศดีๆบรรยากาศแบบนี้นะครับผมเชื่อว่าที่เนี่ย จะปลอดฝนเอาจริง สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จริงๆเดชะบุญมากถ้าใครได้ติดตามสภาพอากาศ
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์มาก ครับ โอ้โห
เมื่อวานนี้ กะว่าลงแน่นอน
อืม
เราก็จึงไม่มีในเรื่องของการกางเก้าอี้หรือว่าร่มใดๆนะคะ
ครับ
แล้วก็วันนี้เช่นเดียวกันเขาบอกว่ามาแน่นอน
อืม
มีปู่ย่าตายายปู่ย่าตาทวดที่เขาทำพิธีแล้วทรายเห็น
อันนี้ ท่านรักชาตินะครับเจ้าของพื้นที่
ครับ
ทรายรู้สึกว่า
สูงเนิน
แต่เขาพูดภาษายวนเขา
วันนี้ท่านให้เกียรติมาชมมา
อืม
จะมีอัตลักษณ์ในเรื่องของการพูดที่
เยี่ยม ไทยยวนซึ่งเป็นพี่น้องของชาวพื้นที่ติดกัน
เป็นสำเนียงของเขาเป็นภาษาของเขา
เพราะว่าเราจัดที่เป็น
ครับ
แล้วเขาขอ
ครั้งแรกเพื่อ
อืม
ให้มันเป็นงานที่เป็นสิริมงคลของ
ในการพูดแล้วเขาก็ขอ หลังตอนที่ฝนพรำๆลงเนี่ยพวกเราโอ้โหตื่นเต้นกันมากแล้วก็เก็บนู่นนี่นั่น
ชาวสีคิ้ว วันนี้ท่านได้รับเกียรตินะครับ นั่นคือท่านประธานสภา อบจจังหวัดราชสีมา
แต่สักพักเดียวหยุดเลย
ที่เป็นคนที่น่ารักมากเลย
ไปแล้วไปอยู่พื้นที่อื่นๆ
ในฐานะนายกสมาคมเนี่ยติดตามท่านตลอด
ถูกไม่ต้องสงสารเขานอนที่อื่น
ก็ฝากไว้นะครับคิดถึงเสมอ
ที่อื่นที่เขาต้องการ
พวกเรา
ใช่
เอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ
นะครับอนุรักษ์
โอเค
ฝนไปอยู่ที่อื่นที่เขาต้องการแล้วบอกอย่างนี้เลยนะครับเราร่วมใจกัน3วันนี้นะฮะตลอดรอดฝั่งเราจะมาสนุกสนานด้วยกันในบรรยากาศของพี่น้องไทยยวนแบบนี้แหละนะครับแล้ววันนี้แอบเห็นหลายๆท่านถึงแม้ว่าไม่ได้มีโอกาสขึ้นบนเวทีแต่หลายๆท่านก็เลือกที่จะสวมใส่เสื้อผ้า
เสื้อผ้า ครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามวันนี้เข้าเมืองไทยยวนก็ต้องใส่ผ้ายวนไทยยวนตาม
ถูกต้อง
เออ
จริงๆแล้วถ้ามาที่นี่นะคะคุณจะได้เห็นอัตลักษณ์พิเศษคือถ้ามองปุ๊บจะรู้เลยว่าเป็นคนไทยยวนอาจจะมีการสะพายย่าม
ครับ อืม อ่า
หรืออาจจะนุ่งสิ้นแบบนี้ก็ได้เป็นแบบสำเร็จรูปก็มีหรือบางท่านอาจจะนุ่งเป็นแบบทบกันไปทบกันมาแล้วก็มีสายคาด
สิ้นแบบนี้ครับผม ฮะ ครับผม
แล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้
อ่า
แล้วก็ที่สำคัญนะ ตอนนี้พอเราเริ่มเรียนรู้นู่นนี่นั่นแล้วเราทราบขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
ครับ
บางคนไม่ทราบนะว่าอันไหนเนี่ยคือหัวสิ้นอันไหนคือตีนสิ้น
อืม นุ่งผิดก็มี
นุ่งผิดก็มีแต่พูดตรงๆนะคะถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาถือแต่ณปัจจุบันเขาไม่ถือแล้วเขาบอกว่าอะไรจะดีจะงามจะสวยแล้วทำรงไว้ด้วยอารยธรรมของความงาม
ครับ อืม ครับผม
ให้มันอยู่อย่างนั้นค่ะนะคะอาจจะแบบอ่ะถ้าใส่ผิดก็บอกเอ้าแม่
ครับ
อันนี้ผิดนะ
อ่า
แต่ไม่เป็นไรสวยดี
อ่า
บางคนตัดมา